มันคือเป็นมั่วๆความมั่วเลย เสร็จกันนะแอบแดงแหมเพิ่นผลสีบ้าน
เนี่ยมันก็เท่ากัน
สวัสดีเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้โรนเด้อลุกขึ้นหลังคาแดงกันแป๊บหนึ่งอู้โอเคแล้วล่ะเนาะ
เนี่ยมันก็เท่ากัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการกันสวัสดีค่ะ สวัสดี FC แมโลสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะอ่ะ
มันวางไว้สองอัน
สองอันละลูกขยับเข้ามาอีกมาอ่ะ
เจ็บเข้ามา
ขยับเข้ามาโอ้สะอ่อนตำบักหุ่งเอ้ยเส้นข้าวปุ้นเบิ่งแหน่ คือมาเส้นใหญ่คักเนี่ยเส้นใหญ่แท้แน่แท้ ขนมจีนเส้นใหญ่พะนะวะ
แม่แล้วทำไมมันขึ้นแบบเนี้ย
ใหญ่อีหลีเลยอันพออันเป็นตำข้าวเปียกได้เลยเนาะ
แม่ทำไมอันนี้มันแบบ
ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นที่เปลือกมัน
ขอเอาอันนั้นแทนได้ไหม
มาค่ะกินมันที่นี่ มีแหนมนำเลยค่ะทุกคน แหนมยาวๆ <laughs> แหนมยาวมากเลยค่ะ แหนมยาวค่ะ <laughs> เสียงหัวเราะไหม หัวเสียบหัวหนัวแท้
ข้างบ้าน
<laughs> เสียง แม่บีออส
ไม่เห็นเลย
มาค่ะมากิน กินมันที่นี่เพราะมันละเด้อเรียงดางเนาะ
เดินเรียงดาว
เอาไปยังสี่เลย
คืออะไรเด้อเรียงดาว ฮะ มันคืออะไรเด้อเรียงดาว ที่แม่พูด
มันจะล้ม
อะไร
กุ้งสด
ยังไม่ได้กินเลยเสือทำไม
จ้ะ
ฮะ
ซิมแล้วก็เผ็ดไง
เห็นแล้ว เห็นแล้วก็เผ็ดเลย
ส้มตำส้มตำ ส้มตำน้องจ๋า
ชมจำ ชมจำ
ส้มตำข้างบ้านเหมือนเดิม
ฮะจริงเหรอ เหมือนเดิมได้ไง
บ่ได้เอาไป คือร้านประจำอุดหนุนน้องจ๋า อุดหนุนน้องจ๋า หลังคาแดงสวัสดี135 คนดูเด้อ
โอ้ my god
มื้อนี้ข่อยท่านจ้าอุ้ยยายมา ยายยุ่น มากินแซ่บๆน้ำกัน